เมื่อชีวิตเดินทางมาถึงทางแยก ขอให้มีสติในการเลือก ถูกใจกับถูกต้องมันให้ผลต่างกัน เลือกแบบไหนย่อมได้รับผลแบบนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราในตอนนี้ คือผลจากการกระทำของเราในอดีต บางอย่างเราอาจลืมไปแล้ว บางอย่างเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไปทำไว้ตอนไหน เมื่อถึงเวลาที่การกระทำนั้นให้ผล จึงมีทั้งเรื่องที่สุขจนล้น กับเรื่องที่ทุกข์แสนสาหัส หากชีวิตต้องเดินมาถึงทางแยกที่มีโอกาสต้องเลือกอีกครั้ง ขอให้จงมีสติในการเลือกให้มาก ถูกใจแต่ไม่ถูกต้อง ไม่เคยให้ผลดีกับใครในตอนให้ผล ถูกต้องแต่ไม่ถูกใจ แม้จะขัดใจตัว แต่ความถูกต้องไม่เคยทำร้ายใคร การใช้ชีวิตในแต่ละวันนี้ ผู้คนห่างหายไม่รักษาศีลและความถูกต้องกันมาก มักทำอะไรทำตามจนเคยตัวและเคยชิน พอผลออกมาไม่ได้ดั่งใจ ไม่เคยมองการกระทำตัว แต่กลับมองคนอื่นและโทษทุกอย่างที่อยู่รอบตัว บางครั้งตัวเราเองนั่นแหละที่หลงลืมการกระทำของตัว และการเลือกของตัวเราเอง